โอ้
โอ้โห
ยเดินกันมาขนาดนี้
นี่เธอสองคนนี่ยังไง
จริงๆนี่คือชุดนอน
เราบอกให้ไปเปลี่ยนชุดนอนมาให้เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากที่สุดนี่ใส่ชุดอะไรมาเนี่ยฮะ
เล่าสิ
ยังไง
อ๋อจริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้อยากใส่ชุดนี้หรอกค่ะแต่หนูโดนบังคับ
แล้ว
เนี่ย
ค่ะ
ใคร
พูดออกมามันก็ดูเหมือนเอ็มบังคับ
อ้าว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 
พอ
เลย
อ้าวอ้าว
หนูโดนบังคับไม่ใช่อะไรนะคะบังคับให้หนูใส่ตัวมินนี่ด้วย
เดี๋ยวลูกเป็นสาวเป็นนางอย่าเปิดกระโปรงบ่อย
อย่าเปิดกระโปรงไม่ได้
โอ้ยบอกว่าอย่าเปิดนี่ก็จะเปิดจัง
เฮ้ย อย่าเปิดเปิดอีก
ๆเอาทำไมนะทำไมต้องโดนบังคับอ่ะ
เลย
พอเรารู้ว่าอยากจะใส่ต้องใส่ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคุยกัน
เออ ครับ
อ่า
ว่าเฮ้ยหาอะไรที่มันแมทๆกันน่ารักน่ารักดีไหม
อ่า
แล้วทีนี้เขาอ่ะก็เอารูปให้ดูว่าเขาเจอตัวนี้มาเขาอยากใส่มิกกี้
อ่า
เขาอยากเป็นมิกกี้เมา
เมาส์เขาจะมิกกี้เมาส์
ส์
อ๋อชอบมิกกี้เมาส์
ฉะนั้น เขาก็เลยบังคับ
มิกกี้
แล้ว
หนูใส่มินนี่เมาส์เลย
เมาส์
เพราะว่ามิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์มันต้องคู่กันไง
อ๋อ เอาเกิดมาคู่กันไงเอา
เอ
เอ้
คนหนึ่งเป็นผู้ชาย
ย
อโอ้อีกแล้ว
คนหนึ่งเป็นผู้หญิง
อายที่ไรก็เปิดกระโปรงบ้าจริง
แต่ก็น่ารักดีนะผม
ใครที่มาร้านนี้แล้วนะครับบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะมากับเพื่อนมากับครอบครัวคุณสามารถมาใช้พื้นที่บริเวณนี้ได้เปรียบเสมือนเป็นพูลวิลล่าส่วนตัว
อ่า ค่ะ
แต่วิทน้ำออกไปแล้ววันนี้เรามีชุดนอนแบบส่วนตัวส่วนตัวเลย
แบบ exclusive แบบของจริง
นี่อยู่ในกล่องนี้
เปิดสีรออะไร
พร้อมหรือยัง
ผมตื่นเต้น
นี่คืออันนี้คือระดับแบบ
อุ้ยทำไมอ่ะทำไมสีมันตุ่นๆน่ะ
สีตุ่นมากอะดิ
เป็น secret ระดับชาตินะ
อ๋อ ของใครของใคร ของน้องน้ำอย่างที่เขาบอกว่าเขาเป็นสาวแบ๊ว
โอ้ โห ไหนมิงไหนมิง
ชุดนอนเขานี่ก็ต้องเป็นเข้าเซต
โอ
นี่แค่เสื้อโอเค
้
นี่แค่เสื้อ
ครับ
แล้วก็มีกางเกงซึ่งกางเกงก็ฟุ้งฟิง
งงปิงเลย
ฟุ้งฟิงเหมือนกัน
บางทีเราก็สับสนนะ
ว่าน้องน้ำคือเป็นคนสาวฟุ้งฟิง
ถ้าฟุ้งฟิงขนาดนี้แต่อันนี้คือของน้องเอมโอ้โห
สายแมนนิดๆแต่มีความเซ็กซี่
ก็ใช้มาเยอะมากจริงๆอันนี้
เป็นความน่ารักของเขานี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
คืออีกหนึ่ง secret ที่เรานำมาฝากกัน
เอ้ยเรามีคำถามมาถามน้องด้วยใช่ปะ
มี คำถามที่แบบบางทีเรา
เตรียมตัวมาเปล่าพี่บอกเลยว่ารายการนี้คำถามพี่หนักมาก
ใช่คือเรา
พี่ไม่ได้พูดเล่นแต่พี่พูด
แต่ต้องสัญญากันก่อนว่าเราจะต้องตอบความจริงเท่านั้น นี่คำถามนะครับมัน
เริ่มกลัวเริ่มกลัว
<laughs>
คือเป็นคำถามที่แบบว่า
เอาของน้องเอมาฝั่งนี้
secret จริงๆ
ก่อนอ่ะน้องเอมจับให้พี่แอนหน่อย
เออ
ให้พี่แอน
ทางนี้
อ๋อให้พี่
อ่าน
ทางนี้ทางนี้ คำถามเกี่ยวกับเครื่องประดับ
โอ้
เตรียมตัวตั้งใจตอบพี่บอกว่ารายการของพี่ตอบยากคล้ายๆกับ
อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
เป็นแบบ สอบข้อสอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือได้เงินกลับไปด้วยถ้าตอบถูก
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยเหรอโธ่
เครื่องประดับถามว่าเครื่องประดับชิ้นใดที่อีกฝ่ายขาดไม่ได้
อ่ะ
อ๋อ
โอ้ยง่ายแหวนค่ะ
เพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเธอทำได้ไงเพราะเขาเป็นคนชอบใส่แหวนอยู่แล้ว
อื
อ๋
เห็นใส่
ม
อ
ประจำ
อ๋อถูกไหม
ถูกต้องนะคะ
อ่ารู้ใจรู้ใจ
แหวนวงไหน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 ที่ใส่ประจำ
นี่เขาก็ใส่หลักเนี่ย
ปกติที่ใส่ติดจะเป็นสองวง
นี่
แล้วใครให้ใครให้
นี้
นี่
ฮะ
นี่
ใครให้ใครให้
เชอ นี่
อ้าวแหวนวงนี้หรือเปล่า
มีความ เหมือนกันแต่คนละสี
เออ
คนละสีคนละสีคนละสี
แต่ก็ เหมือนกันไง
ต่างคนต่างให้เหรอหรือไง
ก็คือในบ้านเนี่ยเขาจะมีวีคหนึ่งที่เขาต้องเอาความเป็นผู้หญิงออกมาเขาก็
อ่า
เออ
เลยไปเอาเครื่องประดับที่เขาอะเก็บเอาไว้มาใส่แล้ว
อ่า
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 ทีนี้เราก็แบบทำไมมีอะไรใส่อะ
เหมือนสร้าง
เราเป็นเด็ก
เออ
feeling
ขี้อิจฉาไม่ feeling อะไร
เออ
เออ
เออเออ
เป็นเด็กขี้อิจฉาทำไมมีอะไรใส่อะแล้วเขา
เออ
เออ
ใส่สองวงซ้อนกัน
อ่า
เออ
ตอนนั้นเขาใส่แบบสองวงซ้อนกัน
เห็นไหมเรา
อ่า
แล้วหนูอะชอบสีเหลือง
อ๋
อ่า
ก็เลยแบบขอ
อ
ขอ
ขอด้วย
ไม่ได้ให้คือขอเขาขอ
เออ
ทำไมอะทำไมมีอะพี่หนูว่าแบบอยากได้บ้างอะ
ใช่
เออ
อ่ะขอ
แล้วก็เลยให้
ก็เลยให้
อ่า
ก็เลยกลายเป็นแหวนแทนใจงี้
เอ
ไม่ไม่ไม่เขาเรียก้ว่าแหวนแบบมิตรภาพ
ย
อ่า
อ๋อ โอเค
เพื่อน
ใช่
โอเค
เพื่อนสนิทกัน
เมื่อไหรจะคืน
เออนี่อะไรจะขอจับมืออะไร
<laughs>
เนี่ยขอ
อ๋อขอแหวนคืน
อ๋อคืนแหวน
ไป
อ๋ออย่าทะเลาะกัน
เขาเรียกยึดยึดยึด
อันเนี้ย
อย่าทะเลาะกัน
แล้วกัน
ยึกยักยึกยักเงี้ยค่ะ
อย่าทะเลาะกัน
คำถามต่อไปเลยดีกว่าอ่ะ
จับทีไรยึกยัก
น้องเอมจับ
เอา
คนละสองคำถาม
อ๋
คนละสอง
ไง
อ
เออ
คำถาม
อ่ะ
เธอจับเยอะไปเปล่า
ทำไมคำถามยาวอ่ะ
อ่ะทำไมเออมันยาวมากเลยงงมากอ้าวมีสองอันเอาอันไหนดี
อย่าเลือกเลยค่ะ
อันนี้ละกันอันยาวๆอุ๊ยคำถามเกลียวเกลียว
เกลียวเกลียว
<laughs> คำถามเกี่ยวกับแปลงโฉม
เกลียว
อ๋อ
ถามว่า
ยากละ
เออ
ถ้าคุณสามารถแปลงโฉมคู่จิ้นของคุณได้ จะแต่งให้เขาเป็นอะไร เพราะอะไรเหมือนภาพมันบอกฟ้องอยู่แล้วเลยเนาะ
ถ้าให้เอมแต่งนะ
ตอบ อ่า
ก็คงแปลงเป็นหมีเพราะเขาหน้าเหมือนหมีค่ะ
อ่า เออแล้วมีความอบอุ่นมุ้งมิ้งเหมือนหมีปะ
ไม่อะค่ะ
อ่ะ
มีความคำรามเหมือนหมี
อ
อ่า
เรา
ืม
หมีนี่เป็นสัตว์ดุร้ายนะ
แล้ว ก็กินเยอะเหมือนหมีก็เลยรู้สึกว่าเขามีความคล้ายหมีอยู่แล้วก็เลยแต่งให้เป็นหมีซะเลยดีกว่า
เออ อ่
อ่า
ค่ะ
าเดี๋ยวพี่อารมณ์ดีเลยปะเนี่ย
คือ <laughs> พี่ขอใช้สิทธิพิธีกรไง
โอเคอ่ะได้ดิ
คือเมื่อกี้พี่ดูแล้วพี่แอนเลือกมามันเป็นคำถามที่แบบ
มันซอฟๆใช่ปะ
soft มากเลยอะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบบางทีทีมงานอาจจะมีการเตรียมกันมาก่อนหรือเปล่า
อ่าหรือเปล่า
หรือเปล่า
อันนี้พี่ก็ ขอใช้สิทธิ์ในการถามสองคำถาม
อ่ะ
โดยหยิบคำถามที่ทีมงานเตรียมไว้ให้หนึ่งคำถาม
อ่ะ
และขอคิดเองหนึ่งคำถาม
ได้ด
โอ้โห
เอาคำถามแรกก่อนแล้วกัน
ิ อ่า
ยังไม่ถามยังไม่ถาม
ยัง
คำถามแรกครับ ก็เหตุการณ์อะไร ที่ ทำให้น้ำ ประทับใจในตัวเอมมากที่สุด
เอ
อืม
หล่อมากเลยนะ
อ
อันนี้ดีนะอันนี้ดีนะเป็นคำถามที่ดีนะ
ประทับใจในตัวเองมากที่สุดเหรอ
อ่า
เออ
จริงๆมันส่วนมาก moment ทุกอย่างมันเริ่มจากในบ้าน
อ่า
เวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยเวลาที่เราแบบ
อืม
เศร้ามากเวลาที่เรามันไม่มีทางออกอะเรามันตอนนั้นหนูว่าหนูมันเด็กมากด้วยพี่
อ่า
อืม
เราคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วก็ไม่ค่อยเจออะไรที่มันแบบกดดันมาก
อ่า ครับ
พอเราโดนเยอะๆเนี่ยมันเครียดแล้วมันก็เราต้องมานั่งร้องไห้ของเราอยู่คนเดียว
อ่า
อืม
แล้วก็จะเป็นเขาทุกครั้งที่มาคอยปลอบเรามันมี
วันนั้นพีคมากเลยอ่ะ
ครับ
ครั้งหนึ่งที่เราแบบร้องไห้หนักมากคือคุณครูทุกคลาสคือว่าเราแบบเราคิดแบบเด็กๆด้วยแล้วเราก็แสดงออกแบบว่าไม่ค่อยโอเคเ
อ่า
เออ
ขาก็เลยว่าเราทีนี้ พอมันจบปุ๊บคือหนูพยายามกั้นน้ำตาเอาไว้ตลอดตลอดการซ้อมใหญ่
เออเออเออ
เออ
เลย
เออ
อ่า
แล้วนั่งแล้วแบบ
เออ
พึบพึบพอยกพอจบคลาสปุ๊บหนูก็วิ่งไปร้องไห้คนเดียวเลยแล้ว
อืม
อืม
ก็แบบไม่ต้องให้คือไม่ได้พยายามให้ใครเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรารู้สึกได้ว่า
อืม
คือพอซ้อมใหญ่เสร็จเรารู้แล้วเรารู้หน้าแล้วแหละว่าต้องเป็นอะไรแล้วแหละแต่ก็ไม่อยากจะสะกิดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้ว มาครู อืม อืม
อ่า
แล้วพอซ้อมใหญ่เสร็จคือมันก็คนอื่นก็เครียดนู่นนี่แล้วเราก็แบบเขาหายไปคนนึง
อ่
อ่า
ก็แบบเอาแล้วมัน
า ต้องมีอะไรบางอย่าง
ต้องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปหาเดินหาแล้ว
อ่า
อ่า
คือบ้านแมกโนเลียมันซอกเล็กซอกน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
กว้างด้วยประเด็นอ่ะอืม
กว้างมากก็แบบไปหาห้องน้ำก่อนก็ไม่มีอะไรเงี้ยถามเพื่อน
อืม
อืม
ก็ไม่มีใครรู้ก็เดินหาในบ้านอะไรเงี้ยจนแบบไปเจอเขานั่งอยู่หน้ากระจก
อืม
ค่ะก็เลย
เขาก็
อืม
อืม
ไม่ได้ปลอบแบบว่าแค่ปลอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนเราด้วย
อืม
เออ
มันก็ทำให้เราโตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเหมือนเป็นคนที่นำเราได้ไปในทางที่ถูกต้องแล้ว
อืม
อื
ก็เป็นคนที่ช่วยพยุงเราด้วย
ม อืมนี่คือสิ่ง
อืม ก็จนมาถึงทุกวันนี้นะ
เออนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเพื่อนที่
ใช่
รักกัน
ค่ะ
อืม
สนิทกันมากอืม
เออนี่ก็พีคอยู่นะคำถามเนี้ยคำถามต่อไปพีคกว่านี้อีกปะ
คำถาม เอาแบบพี่คนนี้ใช่ไหม
พีคกว่านี้ดิ
โอ้คือเราจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ย
อืม
โฟกัส
อ่า
อืม
ว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่จิ้น
อ่า
อืม
พี่ก็อยากรู้ความรู้สึกไง
เออ
ว่าไอความหมายของคำว่าคู่จิ้น
อืม
ในความหมายของเอมและน้ำเนี่ยเออจริงๆแล้วตัวเราอ่ะรู้สึกยังไง
อืม
สำหรับเอ็มตอนแรกๆก็แปลกใจนะคะ
เออ
อืม
แล้วก็แต่ก็พออยู่ไปนานๆเรารู้สึกว่าแฟนคลับหวังดีเสมออยู่แล้วแล้วก็
เออ
เห็นในมิตรภาพของเราทั้งสองคนไม่
อืม
อืม
ว่าเขาจะมองเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนหรือมองแบบไหนมันก็คือมิตรภาพที่เรามีกันมาตั้งแต่ในบ้าน AF แล้วมันก็
อืม
อืม
เกิดขึ้นจริง
อืม
คือจะบอกว่าในบ้านมันเครียดมากเลยนะคะแต่เขาเป็น
อ่า
อืม
คนเดียวที่ทำให้หนูยิ้มได้
แล้วน้ำล่ะรู้สึกยังไง
เออ
ก็จริงๆก็เป็นคนเราเป็นคนชอบเล่นเล่นกับคนอื่นไปเรื่อยๆ
ชอบ
เออ
อยู่แล้ว
แกล้งอืม
เออ
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าพอเราไปอยู่กับใครแล้วเราดีขึ้น
เออ
อืม
มากกว่าคนก็อยากจะเห็นเราดีขึ้นพัฒนามากขึ้นพอเห็นเราอยู่กับเขาแล้ว
อืม
เออ
เขาทำให้เราดีขึ้นแล้วเราทำให้เขารีแลกซ์มากขึ้น
อืม อืม
เออ
มันก็กลายเป็นว่ามันเกิดเคมีที่มัน
เออ
อืม
น่ารักเกิดขึ้น
เออ
อัปเดตผลงานกันสักนิดนึงไหม
ครับผม
พูดถึงผลงานกันบ้างเห็นบอกมีละครอะไรกันด้วย
โอ้ยา
เออ
เอาเล่า
ใช่
เธอเริ่มเล่าเธอ
สิ
เลย
เล่าก่อนเธอเล่าก่อน
ก็ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ได้รับเกียรติจากป้าแจ๋วนะคะป้า
ครับ ครับ
ค่ะ
แจ๋วยุทธนาเนี่ยก็
ผม อ่า
ให้เราไปเล่นละครเรื่องบ่วงหงส์เลย
เป็นบทอะไรยังไงบ้าง
เอาหนูรับบทเป็นการดาค่ะส่วนเอมเป็น
จินตนาค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
เป็นเพื่อนกัน
เราเป็นแบบว่าลูกล้อของพระเอก
อ่าอ่าอ่า
คุณระเมศก็คือรับบทโดยพี่เจมส์จิ
โอ
อ่
นางเอกเป็นพี่คิมเบอร์รี่
้
ก็รอติดตามเร็วๆนี้ใช่
โอ้
ใช
ไหม่
เรามีเพลงเป็น
ที่เรียกว่ารอคอยมานาน
เป็นซิงเกิลคู่
ครับ
ใช่แล้วชื่อเพลงถ้าเธอสบายใจ
ถ้าเธอสบายใจ
ถ้าเธอสบายใจ
ถ้าเธอเนื้อหาเพลงนี้ก็จะมาจากพวกเราทั้งสองคนคือเราคุยกันแล้วว่าเราจะไม่อยากทำเพลงเศร้าที่แบบโอ๊ยกลับมาได้
อ่า ห่อ
ผู้หญิงฟูมฟ
ไหมกลับมาเถ
เหี่ยว
าย
อะกลับมาเถอะหรือว่าจะ
เออ
strong ขนาดพี่แอน
อ่ะก็ว่า
ก็
เออ
ไปอ่ะ
จะกลัวกันไปก็เลยพวกเราก็เลยจะลงตัวที่ว่าอะถ้าจะไปก็ไป
อ่า
เออ
ไปเลยเราอยู่ได้เราไม่ทำอะไรด้วยแต่ขอให้ไปดีๆแล้วกัน
อ่า
นี่
แล้วไอจีทวิตเตอร์ต่างๆติดตามผลงานยังไงได้บ้างจ๊ะ
IG ก็เราทั้งสองคนก็มีทั้ง IG ทั้ง Twitter นะคะ
ค่ะ
ครับ
ของเอมเป็น
ครับ
ของเอมเป็นเอมสาธิดาค่ะแล้วก็ Twitter AMAF11 ค่ะ
โอเค
อ่า
ค่ะของน้ำก็เป็นลีน้ำค่ะแล้วก็ Twitter เป็นน้ำ AF11 เช่นกันค่ะ
อ่า
อยากให้ฝากถึงคอนเสิร์ตหน่อยเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยยังไม่ได้ซื้อบัตรเลยอะ
เออ โอ
ยัง้ไงอะ
จะพลาดไม่ได้นะคะสี่คู่จิ้นมารวมกันในคอนเสิร์ตครั้งเดียวนะคะ
พวกเรา8 คนเนี่ยก็คือตั้งใจทำกันมากพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะก็ตั้งใจปั้นคอนเสิร์ตนี้มาถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราในปีนี้เลยนะคะอยากให้
อ่า
อ่า
ทุกคนไปดูกันไปชมกันไปฟินจิกหมอนกันวันที่ 18 มิถุนายนนี้ค่ะ
นี่นะฮะ
ไปให้กำลังใจน้องๆกันได้นะจ๊ะ
แต่ว่าผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถแวะเวียนมาชิมอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ได้นะครับที่ร้าน
ค่ะ
Envy พระราม 4 ครับรวมไปถึงสามารถติดตามรายละเอียดโทรมาสอบถามนะครับข้อมูลร้านนะครับได้
ใช่
Facebook นะครับ search คำว่า Envy ได้เลยครับ
ก็เจอเลยนะคะบอกเลยต้องมาร้านนี้น่าค้นหาจริงๆนะคะ
ถูกต้อง แน่นอนครับ
ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะรายการของเรานี่นะคะกลับมาแต่เป็นแบบครึ่งชั่วโมงติดตามกันได้เหมือนเดิมนะคะวันเสาร์บ่ายโมงทาง
ครับผม
True Music ของเรา
สัปดาห์หน้าฟินอีกแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
อ่ะ คือห้ามพลาดตั้งแต่วินาทีเนี้ยทุกรายการทุกตอนของเราไปอีกแบบ 6-7 เทปเลยอ่ะ
ถูกต้อง
น่าติดตามมากๆ
แต่ว่าเดี๋ยวให้คู่จิ้นคู่นี้เขากลับบ้านไปนอนก่อนไหมดูเขาพร้อมนอนมากเลยนะ
ชุดก็พร้อมนอน แต่เขาต้องนอนคู่กันนะ
ไอ้ยะ
ยังไง
อ่ะเอาเป็นว่าขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะ
ขอบคุณน้องเอมน้องน้ำค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราเลี้ยงขนมปิดท้าย
เย
อ่ะ ข้นมหวานคู่กับคู่หวานหวานลาคุณผู้ชมไป
ถูกต้องครับ
โอเคลุยค่ะน้องๆค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย